กดติดตามด้วยนะครับ โรตีสายไหมอร่อยแล้วครับ โรตีทำไมต้องสายไหม และทำไมสายไหมต้องมีโรตี อยากรู้ละสิว่าโรตีสายไหมมีที่มาที่ไปทำกันอย่างไร อยากรู้ก็อยากเล่าแล้วครับ โรตีสายไหมเป็นอาหารประเภทขนมหวานชนิดหนึ่ง มีส่วนประกอบหลักอยู่สองส่วนคือแผ่นแป้ง และส่วนไส้ที่เป็นน้ำตาลเคี่ยวทำเป็นฝอยที่เรียกว่าสายไหม การทำแผ่นโรตี แป้งสาลี น้ำเกลือนำมานวดเข้ากันให้เหนียว เมื่อประมาณ สองถึงห้า นาทีให้แป้งขึ้น ตั้งกระทะแบนบนเตาไฟให้ร้อน นำแป้งที่หมักได้ที่แล้วมาแต้มลงในกระทะ แบนเป็นรูปวงกลมเพื่อให้ได้เป็นแผ่นโรตี โรตีสายไหมผลิตมากและขึ้นชื่อที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของตำบลคานหามอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเอง มีห้าขั้นตอนคือการหม่าแป้ง การแต้มแป้ง การตำหัวเชื้อ การเคี่ยวน้ำตาล และการดึงเส้นสายไหม ทำเส้นสายไหมกัน นำน้ำใส่กระทะตั้งไฟ ใส่น้ำตาล สองกิโลกรัมเคี่ยวให้เหนียว เทลงกระมังอลูมิเนียมใบเล็ก นำไปหล่อน้ำในกระมังพลาสติกใบใหญ่ให้จับกันเป็นก้อน นำแป้งสาลีผสมกับน้ำมันบัว กวนให้เข้ากันทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง นำน้ำตาลที่เป็นก้อนมาคลึงรวมกับแป้งสาลีที่ผสมกับน้ำมันบัวให้เข้ากัน นำน้ำตาลที่ผสมกันแล้วมาคลึงบนฐานอลูมิเนียม โดยใช้ไม้คลึงสองด้านให้ได้เป็นเส้นสายไหม เดิมโรตีสายไหมเข้ามาในประเทศไทย โดยชาวแขกจะห่อสายไหมด้วยแป้งโรตีชนิดหนา ต่อมามีชาวไทยเชื้อสายจีนชื่อ นางนภาพรนันทสุขเกษม ซึ่งขณะนั้นอายุ สิบสาม ปีได้ประเรียนการทำเส้นสายไหมและกลับมาทำจนสำเร็จ แต่เนื่องจากไม่มีทุนมากพอที่จะเรียนหลักสูตรการทำแป้งโรตี จึงประยุกต์ใช้แป้งบางที่ชาวจีนเรียกว่าแป้งเปาะเปี๊ยะ ในการห่อเส้นสายไหมแทน จึงเกิดเป็นโรตีสายไหมแป้งบาง อย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน วัสดุอุปกรณ์ในการทำโรตีสายไหม กระทะ ถาดอลูมิเนียม กระทะแบน กระมังอลูมิเนียม กระมังพลาสติกใบใหญ่ ไม้ดึงสองอัน น้ำมันบัว แป้งสาลี น้ำตาลทราย และน้ำ จะสังเกตได้ว่าการดึงสายไหม มันจะคล้ายๆกับการทำบะหมี่ของชาวญี่ปุ่น หรือชาวจีน จะค่อยๆสาวด้วยพละกำลังให้ยืดให้ยาวที่สุด เพราะด้วยความเหนียวและความเข้มของน้ำตาล ที่มีการเคี่ยวมาตั้งแต่ต้น จะทำให้การดึงสายไหมนี้ ยากขึ้น ยากขึ้น และยากขึ้น เวลารับประทานจะนำแผ่นแป้งมาห่อ สายไหม และม้วนเพื่อรับประทาน ปัจจุบันแป้งโรตีนอกจากสีเขียวแล้ว ยังมีหลากสีสันตามท้องถิ่นของแต่ละที่ในการผลิตแป้งโรตีขึ้นมา สายไหมก็ไม่น้อยหน้า มีหลากสีสันเช่นกัน แล้วแต่ใครชอบ แล้วแต่ใครอยากรับประทานแบบไหน เลือกได้ตามสบาย โรตีสายไหมของฝากจากอยุธยา มีเรื่องอยากเล่านายต้อมของดีนะกดติดตามด้วยนะครับ